คือรู้สึก
สัมภาษณ์พี่ๆหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับเหนื่อยกันไหมครับ กับงานกิจกรรมมาปลูกป่าครั้งนี้ครับ
ไม่เหนื่อยเลยครับทำเพื่อสังคมนี่ผมแบบ ใช่
อืมพูดที่ดีมากเลยครับ หลังจากเอาต้นพันธุ์ลงก็เนี่ยครับ ใช้จอบโกยดินกบครับผม ทานน้ำก่อนครับ
ทำงานแล้วเนี่ย
FarmerBoy แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้
ปลูกป่าปลูกต้นไม้เป็นไงบ้าง
รู้สึกมีความสุขมากเลยครับ ได้ทำกิจกรรมดีๆ ให้กับชุมชนครับ
ต้นนี้ต้นนี้ต้นอะไรครับ FarmerBoy
<laughs> ต้นผักติ้วหรือเปล่า
ทดสอบเปิดประตูฉุกเฉินให้ดูนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ
ขอบคุณพี่โน้ตนะฮะ
วิดีโอนี้ FarmerBoy จะพาไปทำกิจกรรม ซี เอส อาร์
คันผมครบแล้วครับพี่
ที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรกันครับ ก็ วิดีโอนี้ FarmerBoy
ถ้าใครไม่
มาร่วมกิจกรรมกับทาง PTTEP ครับ
ในรถเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวตอนนี้กำลัง
ปตทบางระกำ
กำลังรถกำลังจะออกครับกำลังเช็คระบบ safety ของรถกันอยู่ครับ ทางออกฉุกเฉินถังดับเพลิง แล้วก็ที่
ถ้าเราหลับตาเราก็
ทุบกระจกครับ พร้อมหมดแล้วครับ
ที่ทางโน้ตได้แนะนำ
รถกำลังจะออกเดินทางแล้วครับ
ก็คือ ความรู้ใหม่เหมือนกันนะก็คือค้อนเคาะกระจกเนี่ยเราเคาะขอบก่อนพอมันแตกเนี่ยแล้วมันจะวิ่งเข้ากลางมันจะแตกง่ายกว่า ถ้าเคาะตรงกลางเนี่ยมันมันจะไม่แตก ความรู้ใหม่แล้วก็ด้านหลังเนี่ยทาง ที่นั่งใกล้ประตูประตูฉุกเฉินเนี่ยก็ได้แนะนำวิธีการเปิดประตูเรียบร้อย
ตอนนี้ รถบัสที่เรานั่งมาครับ เข้า มาทาง ที่จะไปปลูกป่าไม่ได้ครับ เราก็เลยต้องถ่ายรถมานั่ง รถตู้แล้วก็รถกระบะกันครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในรถกันครับ นี่ครับในรถของเรา ตอนนี้เรานั่งรถแคปมาครับ
นี่พี่ชาย
นี่แล้วก็มีข้างหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันไปเพื่อปลูกป่ากันครับผม บรรยากาศสองข้างทางครับ
พอเขาบอกขึ้นรถได้มาเลยวิ่งมา
ช่างภาพ ช่างภาพช่างวิดีโอ นี่เขาตัดไม่ติดเลย เขาไปตัดรถล้มลูกหลัง แนวยาวเลย
แล้วมันฝังด้วยนะที่มันฝังนะ เจ็บปวด เลี้ยง
ระหว่างทางที่เรา นั่งรถกันมาก็ข้างทางก็มีทั้งนาข้าวทั้ง ไร่มันสำปะหลังครับ แต่ช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้าป่าลึกเข้ามาเรื่อยแล้วครับ นี่ ถนนเริ่มลำบากแล้วนะครับ
นั่นผมเรียกทางทางช้างป่า
ก็ มาถึงทางที่ค่อนข้างที่จะรถธรรมดาเข้าได้ลำบากแล้วครับนี่ แต่รถที่เรา นั่งมาเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับรถ
โยก็เลยบอกว่าลำบาก
โฟร์ wheel นี่
อันนี้มันเป็นป่าอะไรอะเอ่อหนึ่งนี่ที่นี่
ไม้เบญจพรรณป่า ชาวบ้านก็เรียกป่าแดงป่าแดง
ไปได้ <laughs> ข้างหน้านี้คือ
คือว่าที่นี่ที่นี่เป็นป่าสงวนแบบนั้นประมาณนั้นไหมว่าไง
เป็น
หมายถึงป่าหรือว่า
เป็นทรายละเอียดครับนี่
ป่าเออในเขต
ในเขตอะ เขตอะผมไม่รู้
ถ้ารถ
เขตอะไรพี่ที่นี่เป็นเขตป่าสงวนหรือว่าไง
เขตป่าสงวน
บ้านผมเขตป่าสงวน
บ้านพี่ไม่มีป่าแบบนี้ ไม่มีที่จะสร้างบ้านนะ
รถที่เข้ามาก็ต้องเป็นรถโฟร์ wheel ครับ
ที่น้อย
น้อยใช่ไหมแต่ว่าที่ชายทะเลเขาห้ามสร้างไงชายทะเลแต่มัน
นี่ ทรายละเอียดเลย
ติดกับใกล้ทะเลติดกับใกล้ทะเล
นี่ครับถึงจุด
ป่า
ที่เราจะมาปลูกป่าวันนี้แล้วครับนี่ ทีมงานที่มาก่อนมาถึงแล้ว
ต้องไปหิ้วน้ำที่ลำธารมารถด้วยนะ
แล้วลำธารอยู่ไหน เหนื่อยมือผมโป่งอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวเราหาเดี๋ยวเราลงรถตรงนี้นะครับผม
ลง
ครับตอนนี้
นั่งรถมานี่ตื่นเลยปะคะพี่
เราก็มาถึงจุดที่จะปลูกป่ากันแล้วครับเดี๋ยว
อากาศดีด้วยอากาศ
พาพาดูพื้นที่คร่าวๆก่อนครับ นี่นี่นี่ นี่ครับรถที่เรา เดินทางเข้ามาครับ ก็ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างนี้ครับของกรมป่าไม้ครับค่อยจะเข้ามาได้ ครับผมอ่ากิจกรรมเรา เริ่มต้นขึ้นแล้วครับนี่ พี่ๆปตทสผก็ มาหยิบเอาเครื่องมือ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่หนูตรงนี้ตรงนี้เลยก็ได้
แล้วก็ต้นไม้แล้วครับ
พี่พี่รบกวนทำโซนหลังป้ายสีเขียวไปนะค
อ่าทีทีเอฟครับ
สไลด์ไปนี่
ะ
นี่
รู้เลย
ที เอฟ
คุยนะ
อธิบายเครื่องมือนี้หน่อยครับคือ
ครับ
ต้นไม้อาจจะไม่ต้องยก
อะไรครับ
พัว
ไปทุกต้นนะคะจะมีหลุมที่พี่ๆ
อันนี้พัว
พั่วใช่ไหมครับ
ป่าไม้เขาขุดไว้อยู่
ใช่ครับพัวครับเดี๋ยวไปพรวนดินกันไม่พาไปพรวนดิน
อ๋อ มีพั่วมีปุ๋ยมีพันไม้ครับเดี๋ยว เราก็ต้องเอาไปสักอันครับ
พรวนดินแล้วก็ปุ๋ยนะเราไป
ไป
ครับผม
อันนี้ดิ
มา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 
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็พร้อมปุ๋ย
ช่วยกันประสานงานกันหน่อยดิ
นี่
เอาไปอีกสักต้นต้นเอาต้นเดียวเอาต้นนี้
น่าเกลียดไหม เอาเอาอีกสักต้นไหม
มีเพิ่มอีกนะ
อุปกรณ์อาจจะต้องแบ่งๆกันนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีปุ๋ยอะค่ะที่เป็น ซองเล็กๆอะค่ะ
โอ้โห
ไม่ไม่ต้องแยกถุงนะคะพี่เดี๋ยว
จิวเหรอ ขุดน้อยๆพอนะพอนะ แรงหมด ไปขุดกันมาเยอะๆ
อืม
เดี๋ยวเราดูแล้วเราดูก่อนว่าตรงไหนที่มัน
นี่ครับ
ที่ยกที่ไม่ขุดอ่ะ
แบบ ยากลำบากต่อการที่จะดูแลเราจะไปทำตรงนั้นให้มันดี
<laughs>
คือตรงไหนที่มันเคยตายแล้วเราจะไปทำตรงนั้นแหละ
เริ่มลุยกันแล้วครับ
คือตอนนี้ ตอนนี้พี่เนียมหายหายไปแล้วดูเลย
โอ้นี่นี่เขาคนเลยเนี่ย
ต้อง ต้องเรียกหาลูกพี่ไว้บ่อยๆกัน
เรื่องไหนผมทำงานแถวนี้ อยากได้บ้าง
โอ้จ้า
นี่ถ้าเกิดว่าใช้จานเบียร์จะไม่เป็นอย่างนี้นะ
ผมว่า ฝีฝีมือการไถไม่เท่าไหร่ ครับผมเดี๋ยวเรามาถึงต้นนี้เราเราเล็งแล้วครับ นี่ครับ นี่ช่วยกันครับ
การทำงานที่ถูกต้องดูการทำงานที่ถูกต้อง
นี่นี่นี่
อย่างแรกเอาหญ้าออกก่อนนะครับ
เอายาออกก่อนครับ
เคลียร์พื้นที่
อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ก่อนครับ
การทำงานที่ถูกต้อง
เคลียร์พื้นที่
อืม
เราจะต้องรู้นะครับว่าต้นไม้
การต้องทำงาน
ดูรัศมีครับถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกดูรัศมีครับรากรากอยู่ตรงไหน
วางแผนหนึ่งคน คนทำงานหนึ่งคน
พยายาม พยายามอย่าให้รากฝอยเพื่อนคอยดู
รากอยู่ในทรงพุ่ม
ดูดู
อ่าผมผมว่าผมถ่ายฝั่งนี้ดีกว่าครับ น่าจะได้งานมากกว่าครับ
ฮะ
นี่ครับนี่ครับมา
อ่าดูการดูเปิดเปิดหน้าดินกันครับตอนนี้รากฝอยไปหมดแล้วครับตอนนี้
นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ดายหญ้าครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ยครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถูกต้อง
ดูการโรยปุ๋ย
อืม พอแล้วครับอย่าเข้าใกล้นะครับ
เออ
เดี๋ยวโดนลากครับ
ไอ้ถ้าถ้าต้นถ้าต้นไม้พวกเนี้ย มันไม่มีรากมันไม่มีรากถาบเอา ให้เป็นที่เก็บน้ำให้ด้วย
นี่ทำที่เก็บน้ำนี่ครับ
แล้วก็
ปุ๋ยใส่ครับผม
ปุ๋ยไม่ต้องใส่เยอะ
นี่ แค่นี้ครับ ไว้ใส่ต้นอื่นด้วยครับ <laughs> ปุ๋ย
เอออ๋อตามไปก่อนดิพี่
พอแล้วครับ พอแล้ว
อันนี้
ไอ้พวกนี้ใส่มากไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันเค็มครับ
สูตรเสมอหรือเปล่า
ฮะ
อ่ะฝั่งนี้บังปลูก
เสมอใส่ไม่ใส่เหมือนกัน
ต้นไม้ลงแล้วครับ ถ่ายไม่ทัน นี่ครับ กิจกรรมดีๆของปตทสผครับ กิจกรรม ซี เอส อาร์ ปตทสผร่วมกับกรมป่าไม้ครับ
แล้วพี่
อ่า นี่นี่พี่ชายผมกำลังจะปลูกเลยครับ
ใจเย็นครับพี่ๆครับผมผม
ทำได้เนียนมากเลยครับ
การหยอด
ลองซะหน่อยดิ
นี่ครับ แต่ละคนคือ ที่บ้านก็บอกตรงๆว่าลูกเกษตรกรกันทั้งนั้นครับ
อ๋ออันนี้เพื่อนเพื่อนที่ชนบทเคยเล่าให้ฟังครับ
ไม่ เพื่อนที่ชน เพื่อนที่ชนบทเล่าให้ฟัง อ่าอย่าให้ถุงแตกนะครับ
แตกแล้วครับ
โอ้ยดิน ดินแตกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ
มามาเดี๋ยวผมก็ขอตัวไป
เขาเป็น
เอาหญ้า เอาหญ้าหมายความว่าไงพี่อธิบายดิ
เอาหญ้า <laughs> คือดาหญ้าเสียหญ้าอย่างนั้นได้ไหมคือเอาหญ้านี่มันภาษาบ้านๆเกินไปครับ
ได้
ดินมันไม่ค่อยดีหรอวะ
ดินมันร่วนเกิน
พอเราเอาหญ้าเสร็จปุ๊บ
แล้วก็
เราก็จะพรวน
<laughs> ไหน
อ่ะ ก่อนนะครับ
มา
สาธิตให้ดูหน่อยดิ
เราก็จะพรรอบ
มาครับพี่เอกครับ
เกษตรกร
นี่
ๆดูก่อนดูดีไหมครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม FarmerBoy ด้วยนะครับเนี่ยคือพูดพูดไปด้วยซะเลย นี่ครับเราก็เขี่ยเขี่ยหญ้าออกหน่อยครับ
มงคลหนึ่งในเก้าอย่างนะครับ
นี่ครับพี่ๆปตทสผสุดหล่อทั้งสองท่านก็กำลัง พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้กับ
ขมักเขม้น
ต้นไม้อย่างขมักเขม้นครับ
เติมน้ำให้ด้วย
เติมน้ำให้ด้วยเอาน้ำกินเติมให้ด้วยครับ เอาน้ำกินลดให้เลยครับ นี่แป๊บเดียวครับเราทำกันแค่ยังไม่ถึงชั่วโมงครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ
สองร้อยกว่าไร่
ครับพี่สุรสิทธิ์กำลังนี่ครับช่วยลดน้ำอีกแรงหนึ่งครับผม นี่ ก็ต้นนี้ก็กำลังใจเยอะมากเลยครับมันเป็นต้นค่อนข้างจะ สุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ หลังจากเอาต้นพันธุ์ลงก็เนี่ยครับ ใช้จอบโกยดินกบครับผม ครับผมตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาประมาณสองชั่วโมงได้แล้วครับ ก็เราก็ ทำกันเสร็จหมดแล้วครับกำลังเดินเข้าไปพัก ทานน้ำครับผม ครับผมต้นที่ปลูกก่อนหน้าก็เริ่มโตแล้วครับเริ่มงามหมดแล้ว
FarmerBoy
เดี๋ยวเราทำงานมาเหนื่อยๆครับประมาณสองชั่วโมงได้แล้วเดี๋ยวเรามาพักทานน้ำก่อนครับ
ทำงานแล้วเนี่ย
FarmerBoy แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้
ปลูกป่าปลูกต้นไม้เป็นไงบ้าง
รู้สึกมีความสุขมากเลยครับได้ทำกิจกรรมดีๆให้กับชุมชนครับ
ต้นนี้ต้นนี้ต้นอะไรครับ FarmerBoy
<laughs> ต้นผักติ้วหรือเปล่า
นึกต้นอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้กิจกรรมเราจบลงแล้วครับก็ กำลัง พากันเดินทางกลับครับนี่คนที่นั่งรถตู้มาก็ได้เหงื่อเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับก็เดินออกไปหารถตู้ครับ ครับผมกิจกรรมเราก็จบแล้วเราก็ตอนนี้เราก็เดินทางกลับกันแล้วครับ นี่
คือรู้สึก
สัมภาษณ์พี่ๆหน่อยครับเป็นไงบ้างครับเหนื่อยกันไหมครับกับงานกิจกรรมมาปลูกป่าครั้งนี้ครับ
ไม่เหนื่อยเลยครับทำเพื่อสังคมนี่ผมแบบ
ใช่ครับ
พูดได้ดีมากเลยครับ <laughs> ก็กิจกรรมหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อีกครั้งนะครับ สำหรับกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมแบบนี้ ก็คงต้องได้ลากันเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม FarmerBoy ด้วยนะครับ
ชัยนรงค์ฟาร์มนะครับ
<laughs> สวัสดีครับผม
ใช่